สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับติพิซเนอร์นะครับ ก็ วันนี้ออกมาขายผ้ากันนะตรงซอยปัตตานีตรงส่ง นะก็วันนี้อยาก คุยเรื่อง ความฝัน และเป้าหมายชีวิตนะ สำหรับ ผมนะครับนะคือ ความฝัน ผมคิดว่ามันเป็นจินตนาการ นะ ส่วนเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันตกผลึก มาจากความฝัน นะ ส่วนตัวผมนี่ก็ มีทั้งความฝันมีทั้งเป้าหมายชีวิตแต่บางอย่างก็ได้ทำบางอย่างก็ยังไม่ได้ทำ บางอย่างก็สำเร็จ บางอย่างก็ยังไม่สำเร็จนะก็ทำกันต่อไปนะ การในคลิปนี้ที่ว่ามาพูดเรื่องนี้ก็คือผมคิดว่าเนี่ยการที่เรามี เป้าหมายชีวิตเนี่ย แต่ก็ว่าเรามีเส้นใจเรารู้ตัวเอง ว่าเนี่ย ว่าชีวิตเนี่ยเราต้องการอะไร นะแต่ ส่วนที่คนที่ยังไม่มีความฝันไม่มีเป้าหมายเนี่ย ก็ต้องง่ากัน <laughs> ต้องง่าต้องไว้กว่ากันนะเพราะว่าเนี่ย เป้าหมายชีวิตเนี่ย มันทำให้เรามีจุดยืนของชีวิตนะว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยกูต้องการอะไรวะ เนี่ยกูจะ ต่อเช้าอีทำอะไรวะเดือนหน้าปีหน้ากูวางแผนมันเพื่อกับชีวิตวะ สำหรับคนที่ว่าเนี่ยผมก็คือไอ้นี่ผมเก๋ติ้งต่างนะติ้งต่างว่าอันจริงอ่ะสิ่งที่ผมพูดนะผมก็ไม่ได้ไปสำเร็จแต่ผมเก๋เร่งในความคิดของตัวเองนะ ว่าเนี่ย ถ้าว่ามัน คนไหนอะไรเงี้ยที่ยังไม่มี ความฝันหรือว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตยังไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรแบบนี้นะ ก็ลอง นะ ก็ลองอย่าไปสนใจเรื่องอายุแต่ถ้าเมื่อใดเนี่ย คนที่อายุน้อยเนี่ย มีเป้าหมายชีวิตขึ้นมาเนี่ยเรามีเวลามาก ในการที่จะทำมัน นะแต่รับคนที่40 50 60ก็ไม่ใช่นะแกว่ามันช้าไปนิดนึงแต่ว่าคิดบวกไว้ในการที่เรา40 50 60เนี่ยวุฒิภาวะเรามาก นะเราวุฒิภาวะเรามากนะเรามีโอกาส ที่จะทำมัน นะ โดยประสบการณ์ที่เรามีนะ ซึ่งการ ติดเหมือนกัน <laughs> ติดเหมือนกันเพราะว่า <laughs> เราก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการนะ เราไม่ใช่นักวิชาการ กาบางทีในการเรียบเรียงคำพูดในการอะไรเนี่ยเราก็ไม่ใช่นักพูดนะ เราก็คือ แค่เสนอสิ่งที่เราอยาก เราคิดอะนะ แต่ผม การเนี่ยผมมีวิธีการนะสำหรับคนแต่ว่านี่ก็แล้วแต่จะเลือกนะแล้วแต่จะเลือกหรือว่าแล้วแต่จะคิดพิจารณานะบางคนที่บางทีเดี๋ยวเขายังไม่มี ความฝันหรือว่ามีเป้าหมายนี่นะ ก็เราต้องอย่างแรกดิ นะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็ตามตัวเอง นะกูเนี่ยต้องการอะไรวะกูชอบอะไรวะกูมีกิเลสอะไรวะ นะจากงานที่ทำปัจจุบันหรือว่าอดีตที่ผ่านมาก็ได้ นะอดีตที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เรา เป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ก็แล้วแต่ช่วงขณะวัยนะแต่ผมว่าในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรา มีจินตนาการ มากนะ สำหรับผมนะสำหรับผม ถ้าย้อนลบไป ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอยากทำอะไรมั้งวะ อยากทำอยากเป็นอยากมีอะไรมั้งวะ ย้อนลบไป อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ย40 50 60หรือว่าอะไรอายุแล้วไอ้ก็แล้วแต่นะ ในการทำในบางอย่างเนี่ยเราฝันไว้เราอยากเป็น ศิลปินอยากเป็นนักร้อง นะชอบเกี่ยวดนตรีแต่ว่าบางทีเนี่ย ในจุดจุดนึงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เป็นนักร้องเสมอ นะอาจจะเป็นนักดนตรีอาจจะเป็นร้านเหล้าที่เกี่ยวกับดนตรีหรือว่าอาจจะเป็น <laughs> ขายแผ่นซีดี หรือว่าเป็นคนจัดดนตรีนะ มันสามารถเปลี่ยนแปลง ไปได้นะที่ให้มันเกี่ยวกับดนตรีนี่คือยกตัวอย่างนะ แต่นั้นแหละเอาช่วงจังหวะเวลาแหละนะ กลับมาคิดว่ามาพิจารณาตัวเองว่ากู ยังอยากทำมันไหม กูยังอยากทำมันไหมทำหัวใจแหละกูยังอยากทำมันไหม กูยังอยากเป็นไหมกูยังอยากมีไหม นะก็แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะทุกอย่างมันต้องใช้การฝึกฝนนะทุกอย่าง เราต้องมีเวลาอยู่กับตัวเองนะหัดมีเวลากับตัวเองนะ แล้วถ้าหัวใจเลยโอ้ในเราว่างนะเราอยู่กับตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าวันนี้กูอยากทำอะไรอยากกินอะไรอยากทำอะไรวะเราจะมีจินตนาการไปเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะ การลักเนี่ยเป็นวิธีนึงนะเป็นวิธีนึงที่ในใจที่ให้เรา <coughs> สามารถตั้งเป้าหมาย ตั้งความฝันได้ตั้งเป้าหมายได้ของชีวิตนะ ก็ ทุกอย่าง ทุกอย่างมันเป็นบททดสอบนะถ้าเมื่อใดเนี่ย คุณมีจุดยืนตรงนั้นเนี่ยแล้วคุณก็จะมี เส้นชัยนะ เมื่อใดที่เรามีเป้าหมายเนี่ยเราก็จะมีเส้นใจอยู่ข้างหน้าแหละ นะแต่วิธีการเนี่ย มันก็ต้องจ่ายบางทีเนี่ยคนเราคิดได้แต่ว่าที่ทำได้แล้ว นะ เยอะเยอะไม่ใช่ว่า มันง่ายเหมือนในหนัง ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเหมือนในหนังนะ ในหนังที่เขาย่อมานะย่อส่วนย่ออะไรมา ทุกอย่างมันมีอุปสรรคมันมีความทุกข์นะ อยู่ตลอดเวลานะความทุกข์ที่บางทีเรา ต้องอยู่รวมกับมัน นะอยู่รวมความทุกข์เนี่ยเพื่อหาความทุกข์ในความทุกข์นั่นแหละนะ นะการที่จริงแล้วเนี่ย วันนี้เอาจุดนี้ก่อนเอาจุดนี้ก่อนเอาจุดที่ว่าเนี่ยใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะ แต่รุ่นนี้ยังไม่มีความฝันเลยนะรุ่นนี้ก็น่าจะมีแต่ความอยากโน่อยากนี่ไปตามวัย นะ <laughs> นะการติดต่อกัน คลิปหน้านะคลิปนี้เราก็คุยกันแค่นี้ก่อน นะ ครับผมก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ อ๋ออย่าเดี๋ยวนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามมันกันนะ
ฝากติดตามกดแชร์
ฝาก ฝาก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 ติดตามกดแชร์กันเนอะ ได้ดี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 นะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้ากันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายชีวิตนี้นะครับนะ
กดแชร์
แล้ววันนี้ก็
น้องๆหน่อย
ครับผม ลาไปก่อนครับผม
บ๊ายบาย